รอตามความคืบหน้ากันนะฮะคุณผู้ชมครับแล้วช่วงนี้พักแป๊บเดียวช่วงหน้าต้องถามทั้งคู่ว่าเคยไปทำฟันไหมขูดหินปูนอะไรอย่างเงี้ย
ต้องเคยสิคะ
มันก็จะมีเลือดมีอะไรซึมๆบ้าง
ปกติ
แต่ลองดูนะฮะแล้วเดี๋ยวมาตามกันเต็มๆช่วงหน้าเมื่อผู้ชายคนหนึ่งไปทำฟันแล้วโอ้โหเห็นเลือดออกปากไม่ได้ คว้าไม้แล้วโทรตามเพื่อนจะบุกมาพังร้านทำฟันคนก็คิดอู้ถ้าอย่างนี้ถอนฟันคุดเนี่ยจะเผาเลยไหมเนี่ยเดี๋ยวมาตามเรื่องนี้กันฮะ
นี่คือโอกาสที่ โอ อาร์ ร่วมสร้างให้เกิดขึ้นจริงและเราจะทำให้ตัวเลขเหล่านี้เพิ่มขึ้นต่อไปร่วมสร้างโอกาสเพื่อทุกการเติบโตอย่างแท้จริง โอ อาร์
Sport Premium กับ Honda City อี เอช อี วี ใหม่ ภายในกว้างสบาย อัตราเร่งแรง ประหยัดน้ำมันไปได้ไกลขึ้นอีก Honda City Turbo ใหม่ ขับสนุกทุกสเต็ป ปลอดภัยกับ Honda Sensing ในทุกรุ่นย่อย แรงล้ำประหยัดครบคำตอบของวันนี้
เอ ไอ เอส Fiber เน็ตบ้านที่ทุกคนมั่นใจได้ต่อเนื่อง มั่นใจกับนวัตกรรมที่ทำให้ทุกห้องมีเน็ตแรงระดับหนึ่งกิกะบิต มั่นใจกับเราเตอร์ เอ ไอ อัจฉริยะที่พร้อมทำให้คุณได้เป็น เอ็ม วี พี ในทุกเกม มั่นใจกับบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมั่นใจไปอีกขั้นกับเทคโนโลยีคลื่นสัญญาณใหม่ให้คุณพร้อมสำหรับทุกอนาคตเน็ตบ้านที่ทุกคนมั่นใจ เอ ไอ เอส Fiber
ใหม่โลตัสขนมขาไก่รสหม่าล่าเผ็ดจัดจ้านใหม่โลตัสขนมขาไก่รสหม่าล่าลองไหมล่ะ
ดอกต่
สงสัยไม่รู้เพราะตอนนี้ดอกเบี้ยมันขาขึ้น
ก็ยันให้อยู่ไง
สินเชื่อพร้อมบัตรติดล้อยันดอก ศูนย์จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ เร็วเดี๋ยวยันไม่อยู่
กล้าลองสิ่งที่ต่างเพื่อรสชาติชีวิตที่ต่างออกไป สิงห์เลมอนโซดาความสดชื่นที่แตกต่าง รู้ยังฟันโอมีแบบเหลี่ยมแถมมีรสใหม่ butter และชิป ฟันโอสแควร์อร่อยลองเลย เมื่อมีอาการท้องอืดเคี้ยว แอร์ เอ็กซ์ แอร์ เอ็กซ์ ยาเม็ดแก้ท้องอืดท้องเฟ้อไซเมทิโคนเคียงข้างคุณมายาวนานผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก อาร์ เอ็กซ์ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ขอแนะนำโป โมเชื่อมช็อปหน้าร้าน แล้วไปลดต่อ ห้าเปอร์เซ็นต์ที่หน้าแอป หรือช็อปหน้าแอป ไปลดต่อที่หน้าร้าน ทุกเดือน เฉพาะสมาชิกวัตสันคลับเท่านั้น
ชีวิตวัยรุ่นต้อง roller coaster รสชีสแน่น ๆ ใช้ชีวิต roller coaster
เพราะร่างกายเปลี่ยนแปลงตามวัย เลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ใช่เซนทรัมซิลเวอร์ ห้าสิบ plus สูตรเพื่อวัย ห้าสิบ ปีขึ้นไป พร้อมวิตามิน บี หนึ่ง ที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของหัวใจ เซนทรัมซิลเวอร์ ห้าสิบ plus
รู้ไหม การลดเสียงในโฆษณา ช่วย save หูคุณได้ และรู้ใจก็ช่วย save คุณ เพราะไม่มีคู่กรณีก็เคลมได้ รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์
ช่วยด้วย
นี่เลย เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่รสมะขามป้อม อย่าลืมล่ะ เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่
We love Apache.
ใหม่โลตัสขนมขาไก่รสหม่าล่า เผ็ดจัดจ้าน ใหม่โลตัสขนมขาไก่รสหม่าล่า ลองไหมล่ะ
สาวเก่ง แล้วผมล่ะ เก่งเหมือนกันไหม ต้อง Rejoice ที่เก่งไม่แพ้กัน Rejoice สามคุณค่าในหนึ่งผสานคุณค่าแชมพู เซรั่ม และน้ำหอม ให้ผมนุ่มลื่น หอมยาวนาน ช่วยฟื้นบำรุง Rejoice three in one
เปลี่ยนมื้อกร่อย เป็นมื้ออร่อย
เป๊ปซี่
เซชีส แล้วปล่อยจอยกับแก๊งซ่า ยิ่งเติมเป๊ปซี่ ยิ่งเติมความอร่อย มื้อไหนก็อร่อย ถ้ามีเป๊ปซี่
สนับสนุนโดยปาปริก้าสไปซี่ราเมงหอมกลิ่นซุปราเมงเข้มข้นปาปริก้าสไปซี่ราเมงเครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมี zinc L-carnitine และโสมสกัด เชื่อใจให้ เอ จี ซี เป็น partner และคุณจะได้อะไรดีๆแน่นอน
พาคุณผู้ชมไปลงพื้นที่ที่บ้านหนองโกตำบลก้านเหลืองอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่น